Can You Feel My Heart นะคะจาก เพลงประกอบซีรีส์นะคะแล้วก็อีกหนึ่งงานเพลงนะคะเพลงที่มีชื่อว่าต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้นเพลงชื่อยาวๆมากเลยนะคะแต่ว่า เพลงมีความหมายดีมากแล้วก็มีความแบบโรแมนติกมากเลยอ่ะคุณ
恋情过何时才会轮到我？你是如此耀眼的主角。
ช่วงนี้นะคะกลับมาฟังเรื่องราวที่ดานิสนำมาฝากกันต่อเลยกันแล้วกันนะคะดานิสบอกว่าเอ๊ะทำไมดานิสเสียงดีขึ้น <laughs> ช่วงนี้นะคะอาจจะต้องรักษาเส้นเสียงกันหน่อย เอาละค่ะงานเพลงก็ฟังกันไปแล้วนะช่วงนี้ก็กลับมาติดตามเราเครื่องราวนะคะที่ดานิสนำมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องของ ข่าวดีละกันเนาะสำหรับใครที่เป็นเกษตรกรปลูกข้าวนะคะซึ่งทางธกส.เนี่ยเขาจะโอนเงินลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ให้กับเกษตรกรแล้วนะคะโดยทางธกส.เนี่ยเขาพร้อมที่จะโอนเงินนะคะลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่นะคะจำนวนถึง 20,000 บาทค่ะโดยจะเริ่มจ่ายนะคะวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2564 นะคะโดยทางด้านของนายกษับเงินรวงค่ะรองผู้จัดการธนาคารธกส.เขาบอกว่าในส่วนของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/2565 ค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนนะให้กับเกษตรกรนะคะจากภาระต้นทุนการผลิตที่มีความสูงขึ้นนะคะรวมไปถึง เป็นการจูงใจสำหรับเกษตรกรให้ดูแลรักษาต้นข้าวนะคะรักษาข้าวเนี่ยให้มีคุณภาพที่ดีค่ะเพื่อที่จะได้มีโอกาสขายข้าวเนี่ยในราคาที่สูงขึ้นแล้วก็จะทำให้เราสามารถเพิ่มรายได้มากขึ้นด้วยนะคะโดยทางรัฐบาลสนับสนุนเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/2565 รอบที่ 1 นะคะกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทนะคะแล้วก็สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่หรือว่าไม่เกิน 20,000 บาทต่อ ครัวเรือนนั่นเองนะคะโดยวงเงินงบประมาณนะคะจำนวนถึง 53,871.84 ล้านบาทนะคะโดยเป้าหมายเกษตรกรจำนวน 4.69 ล้านครัวเรือนค่ะโดยจะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคม 2564 นะคะสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือเนี่ยจะเริ่มโอนให้ในวันที่ 14 ถึง 17 ธันวาคม 2564 ค่ะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าใครที่ฟังอยู่แล้วก็มีญาติ ทำเกษตรทำปลูกข้าวกันอยู่นะคะก็สามารถบอกกล่าวกันได้นะคะหรือว่าเกษตรกรจะสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้นะคะทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะต้องไปติดตั้งที่ธกส.เท่านั้นนะคะแล้วก็มันสะดวกสบายมากด้วยนะคะแล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน LINE Official BAAC Family นั่นเองอันนี้ไม่ต้องเสียตังค์เนาะเข้า LINE แล้วก็เข้าไปแอดเป็นเพื่อนนะคะกับLINE Official BAAC Family ค้นหากันได้เลยแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็จะมีข้อความเด้งเข้าไปเหมือนกันว่าเราได้รับเงินหรือเปล่าเงินเข้ามาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะกรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ BAAC Connect แล้วก็สามารถเบิกถอนเงินนะคะ ผ่านเงินสดนะคะผ่านตู้ ATM ของธกส.ทั่วประเทศนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นช่องทางสำหรับตรวจสอบว่าเงินเข้าหรือยังนะคะหรือจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของการ ปลูกข้าวเกษตรกรต่างๆนะคะที่จะเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวหรือว่าหาข้อมูลไว้ก่อนสมมติว่าเรายังไม่ได้เป็นคนยังไม่ได้ไปลงทะเบียนเนาะแต่ปีหน้าปีต่อๆไปเนี่ยเราอยากจะลงทะเบียนบ้างนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะว่าเราจะอยากได้ เขาเรียกว่าอะไรเงินชดเชยเงินเยียวยาอะไรอย่างนี้เนาะแต่เพื่อความ คัดผลผลิตของเราให้ดีขึ้นแล้วก็มีราคาที่สูงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไป ลงทะเบียนนะคะกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันได้นะคะนี่เป็นข้อมูลนะสำหรับใครที่ ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วเราได้เงินเยียวยารอบนี้ก็แสดงความยินดีด้วยเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ปลูกข้าวมาถูกไหมแล้วเราก็ต้องดูแลมันนะคะเรื่องของการกำจัดวัชพืชอะไรต่างๆแมลงต่างๆกว่าที่มันจะโตออกมาสวยงามแล้วก็ส่งออกได้เนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันแล้วก็ต้นทุนเรื่องของการผลิตเนี่ยก็สูงเช่นเดียวกันปุ๋ยเอยอะไรเอยนะคะนี่ก็ เป็นข่าวดีกันแล้วกันที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงของรายการ Smile Radio นะคะเดี๋ยวเราพักกันอีกนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงท้ายแล้วเนาะของรายการ Smile Radio แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะต้องฝากติดตามนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ส่งผลกระทบกับเรายาวนานเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันช่วงหน้าค่ะ เติมความสุขเติมรอยยิ้มเติมอาหารสมองกับรายการ Smile Radio ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์แนะนำติชมรายการหรืออยากจะฟังงานเพลงเพราะๆเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 073-532-149